อันนี้เราก็ลวกหมูมะนาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาขั้นตอนการ ทำ ปรุงหมูมะนาวนะคะ เราจะมาปรุงหมูมะนาวกันนะคะ ง่ายค่ะน้ำปลาค่ะ น้ำปลาลงไปหน่อยนึง แล้วก็ตามด้วยมะนาวค่ะ พระเอกของเรานะคะคือมะนาว มะนาวนะคะ เราต้องใส่มะนาวเยอะหน่อยนะคะมันเปรี้ยวแล้วก็เนี่ยค่ะ อะไรกระเทียม <laughs> กระเทียมค่ะหน่อยนึงกระเทียมแล้วก็หอม หัวหอมหัวใหญ่นะคะไม่ก็หอมแดงก็ได้นะใส่กระเทียมหอมแดง โอเคใส่ลงไป อันนี้เราก็จะปรุงด้วย พริกไทยหน่อยนึง เพื่อความหอมนะคะโอเค แล้วก็มิ้นท์ของเราค่ะหน่อยนึงอันนี้พระเอกนะคะมิ้นท์ให้มันหอม เนี่ยค่ะอันเนี้ยแล้วก็คลุกเคล้าแค่นั้นนะคะเสร็จแล้ว คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มาคลุกเคล้า